ต่อไปนะคะเป็นการบันทึกเอกสาร บันทึกรายการค้านะคะของวันที่ 28 มกรานะคะ ตรงกับ case study ในหนังสือหน้า 406 นะคะ เป็นการจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์เป็นเงินสดโดยบันทึกรายการที่เมนูลงรายวันดังนี้นะคะ จ่ายค่าน้ำประปา ได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินเลขที่ 1287 เป็นเงิน 2,100 บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% จ่ายค่าไฟฟ้า ได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินเลขที่ 8982 เป็นเงิน 3,100 บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% จ่ายค่าโทรศัพท์ ได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินเลขที่ 3894 เป็นเงิน 1,200 บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะคลิกที่ ระบบบัญชี <coughs> ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ จากนั้นนะคะ คลิกที่ Workflow ค่ะ เราเลือกเป็น Voucher ลงรายวันนะคะ สมุดรายวันเราเลือกเป็น PC นะคะ หากว่าขึ้นเป็นอย่างอื่นเราใส่จุดแล้วกด Enter นะคะ เลือกเป็น PC นะคะ เป็นสมุดรายวันจ่ายนะคะ คลิกที่โอเคค่ะ เราจะเห็นเอกสารอยู่แล้วนะคะ 1 ใบ คลิกที่ F3 ค่ะ เพื่อเพิ่มค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่วันที่ตามโจทย์นะคะ เป็นวันที่ 28 เดือน 1 54 นะคะ รายละเอียดนะคะ เราใส่เป็นจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์นะคะ จากนั้นนะคะ เลือกเป็น F7 ค่ะ ลิงก์ค่ะ เราจะได้เอกสารหน้าตาประมาณนี้นะคะ จากนั้นกด F3 ค่ะ เพื่อเพิ่มค่ะ เลือกเป็น PINV_PROD นะคะ ใบส่งของทับใบกำกับภาษีซื้อสด เชื่อ ซื้อธุรกิจซื้อมาขายนะคะ คลิกนะคะ แล้วกด Enter ค่ะ จากนั้นจะขึ้นเอกสารอีกหนึ่งใบนะคะ เลือกช่องที่เป็นประเภทเอกสารนะคะ เราใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ จากนั้นเลือกเป็น BR ค่ะ ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินค่ะ คลิกแล้วกด Enter นะคะ จากนั้นมาที่เลขเล่มนะคะ แล้วก็เลขที่เอกสารอ้างอิงเราใส่เป็น 1287 ค่ะ ตามโจทย์นะคะ จากนั้นเรามาที่เจ้าหนี้นะคะ ใส่จุดแล้วกด Enter ในที่นี้เราจ่ายค่าน้ำนะคะ เป็นการประปานครหลวงค่ะ ระบบก็จะรันเลขที่ผู้เสียภาษีมาให้นะคะ เราใส่ยอดก่อน VAT ค่ะ 2,100 บาทนะคะ 2,100 ค่ะ จากนั้นแยกนอกนะคะ เราใส่ Y ประเภท 1 นะคะ 7% ค่ะ จากนั้นกด F10 เพื่อบันทึกนะคะ เรามาเพิ่มกันอีก1ใบ เป็นค่าน้ำไปแล้วนะคะ เป็นค่าไฟค่ะ อ๋อแต่ว่าเมื่อกี้ เรา ตรงที่กดแก้ไขได้นะคะ เมื่อกี้ รายละเอียดค่ะ เราใส่เป็นค่าน้ำนะคะ ขีดค่าการประปานครหลวงนะคะ F10 เพื่อบันทึกอีกรอบนะคะ นี่คือการแก้ไขนะคะ แล้วก็เป็น พอเราจะเพิ่มอีกหนึ่งใบเป็นค่าไฟนะคะ เรากดที่เพิ่มค่ะ F3 จากนั้นเลือก กลุ่มเอกสารเดิมนะคะ เป็น pinv_prod ค่ะ จากนั้นเลือกใส่จุดแล้วกด Enter เลือกเป็น BR เช่นเดิมค่ะ เลขที่เอกสารอ้างอิงเราใส่ตามโจทย์นะคะ การจ่ายไฟฟ้า การจ่ายค่าไฟฟ้านะคะ 8289 8982 นะคะ จากนั้นมาที่เจ้าหนี้ค่ะ ใส่จุดแล้วกด Enter เราจะเป็น การไฟฟ้า นะคะ แต่ว่าในที่นี้ไม่มี แล้วก็เป็นรหัสผู้จำหน่าย สุดท้าย ที่มีตอนนี้นะคะเป็น S-06 นะคะ จากนั้นเรากดเพิ่มค่ะ เรารันต่อเลยนะคะ เป็น S-07 ค่ะ ชื่อภาษาไทยเป็นการไฟฟ้านะคะ นครหลวง หน้าที่ 2 เรามาใส่เลขที่ผู้เสียภาษี 13 ใส่ตาม ที่โจทย์กำหนดนะคะ หรือว่าถ้าไม่มีตอนนี้เราสามารถเนคก่อนได้ค่ะ แต่ว่าในการทำงานจริงๆนะคะ จะมีกำหนดมาอยู่แล้วนะคะ จากนั้นกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ เราเลือกเป็นการไฟฟ้านครหลวงนะคะ เจ้าหนี้ มาที่รายละเอียดนะคะ เช่นเดิมเมื่อกี้เราจะได้ไม่ต้องกลับมาแก้ไขอีกรอบนะคะ เราใส่เป็นค่าไฟค่ะ ขีดการประปานครหลวงนะคะ ยอดเงินก่อนแวตนะคะ เป็น 3,100 บาทค่ะ แยกนอกนะคะ ใส่ Y ค่ะ ประเภทนะคะ หากว่าเราจำไม่ได้หรือว่าไม่ทราบว่า 7% นี่มันประเภทไหนนะคะ ใส่จุดแล้วกด Enter นะคะ ก็จะขึ้นมานะคะ เรากด Enter ที่ 7% ค่ะ ตามโจทย์นะคะ จากนั้นเรากด F10 เพื่อบันทึกค่ะ เราก็จะมาเพิ่มกันอีกหนึ่งใบเป็นค่าโทรศัพท์นะคะ แต่ว่ารอบนี้เราเลือกเป็น T-Tag ค่ะ 353 อ๋อยังไม่ถึงค่ะ นี่ขอโทษนะคะ เป็น PINV นะคะ แล้วก็เลือกเป็น C นะคะ แล้วก็ underscore service นะคะ กด enter ค่ะ จากนั้นใส่จุดแล้วกด enter ที่ประเภทเอกสารนะคะ เราเลือกเป็น BU ค่ะ ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินนะคะ กด enter เราระบบก็จะขึ้น รันเล่มเอกสารมาให้นะคะ จากนั้นเราใส่เลขที่อ้างอิงตามโจทย์ค่ะ 3894 ค่ะ มาที่เจ้าหนี้นะคะ เราเลือกเป็นเจ้าหนี้สาธารณูปโภคนะคะ จากนั้นนะคะเราใส่เป็นค่าโทรศัพท์ค่ะ ยอดเงินก่อนแวตนะคะของเราเป็น 1,200 บาทค่ะ แยกนอกประเภท1นะคะ เราใส่ เรียบร้อยนะคะ คลิกที่ F10 ค่ะเพื่อบันทึกค่ะ จากนั้นเมื่อเราทำครบแล้วนะคะ 3 ใบ การจ่ายค่าน้ำ การจ่ายค่าไฟ การจ่ายค่าโทรศัพท์ นี้เรามา เพิ่มอีก1ใบค่ะ ตอนนี้นะคะเลือกเป็น P-Tag ค่ะ ใบหักภาษีณที่จ่ายค่ะ P-Tag underscore 353 นะคะ ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ เลือกเป็น XL นะคะ ใบหักภาษีณที่จ่ายค่ะ บริษัทหักนิติบุคคลยื่นภาษีภงด53 ค่ะ เลขที่อ้างอิงนะคะ เราใส่เป็น 3894 ค่ะ เป็นการจ่ายค่าโทรศัพท์เมื่อกี้นะคะ จากนั้นนะคะเราใส่เป็นเจ้าหนี้ค่าสาธารณูปโภคนะคะ เงื่อนไขนะคะ ใส่จุดแล้วกด Enter นะคะ จะขึ้นขวามือมาให้นะคะ เป็นหักภาษีณที่จ่ายหรือว่าออกให้นะคะ เราคีย์เป็น1นะคะ มาตรา3เตระศักดิ์นะคะ เรามาที่ภาษีเงินได้นะคะ เราคีย์เป็นค่าโทรศัพท์ค่ะ ภาษีนะคะ เราใส่ 3% นะคะ จำนวนเงินนะคะ ค่าโทรศัพท์เป็น 1,200 บาท จากนั้นระบบจะคำนวณมาให้เรียบร้อยนะคะ เรากด F10 เพื่อบันทึกค่ะ จากนั้นนะคะ เรากดที่ Voucher ค่ะ เราก็จะกลับมาที่หน้าบันทึกรายวันนะคะ จากนั้นเราใส่รหัสบัญชี เราจะมาบันทึกบัญชีกันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราเป็นใส่รหัส บัญชีนะคะ เราจะเป็นเดบิตค่าน้ำก่อนนะคะ เมื่อกี้เป็นรหัส 5 อะไรสักอย่าง เราใส่ 5 นะคะ ก็จะ running มาให้นะคะ หน้าจอ ขึ้นมาเป็น เริ่มต้นที่รหัสบัญชี 5 เลยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเลือก เยอะ เราเป็นค่าน้ำประปาค่ะ 2,100 บาท อันที่2นะคะ เป็นค่าไฟค่ะ รหัส 5 เช่นกันนะคะ เป็นค่าไฟฟ้านะคะ จำนวนเงิน 3,100 บาทค่ะ ดังโจทย์นะคะ อันที่3ค่ะ เป็นค่าโทรศัพท์ค่ะ 1,200 บาทนะคะ ตามโจทย์นะคะ ต่อไปเป็นภาษีซื้อค่ะ เราจำไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็พิมพ์เป็นภาษีค่ะ ก็จะขึ้นมาเป็นภาษีซื้อ ภาษีขาย เราเจอภาษีขาย เราไม่เลือกนะคะ เราเลือกเป็นภาษีซื้อนะคะ ค่ะ จากนั้นเรามาที่ช่องเดบิตจำนวนเงินนะคะ กด F11 นะคะ จะขึ้นมาเป็น เครื่องคิดเลขนะคะ เราเอา 2,100 บาท บวกกับ 3,100 บาท บวกกับ 1,200 บาทนะคะ จากนั้นคูณ 7% ค่ะ กด Enter นะคะ จะได้ 448 บาทนะคะ จากนั้นเราใส่เป็น 448 นะคะ ต่อมาเราเริ่มจากภาษีหัก ณ ที่จ่ายนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ทราบนะคะ สามารถใส่คำว่าภาษีในช่องชื่อบัญชีก็กด Enter ได้นะคะ แล้วก็เลือกหาเป็นภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่ายนะคะ เป็น 36 บาทค่ะ ต่อมาเป็นเงินสดนะคะ ถ้าไม่ทราบนะคะ เราสามารถใส่เงินสดนะคะ เราก็กด Enter ได้นะคะ ระบบจะขึ้นมาให้นะคะ ในเมื่อเหลือช่องสุดท้ายแล้วนะคะ เรากดเป็น F2 ค่ะ สมดุลค่ะ ระบบจะคำนวณมาให้เรียบร้อยค่ะ ยอดเงินด้านล่างจะครบถ้วนสมบูรณ์เท่ากันนะคะ จากนั้นกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ กด yes นะคะ ให้เครื่อง running voucher ให้นะคะ ระบบจะกลับมาหน้าเดิมนะคะ ให้เราบันทึกต่อนะคะ ในเมื่อเราไม่มีรายการบันทึกต่อแล้ว เรากด escape ออกได้เลยนะคะ กด yes ค่ะ กด escape อีกรอบนะคะ ค่ะ กด cancel ค่ะ